สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Exclusive Health Talk นะคะ รายการ Exclusive Health Talk จะพบกับท่านผู้ชมทางช่องทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและช่องทาง YouTube Channel กองสุขศึกษาค่ะดิฉันบัวงามสนิทม่วงดำเนินรายการนะคะค่ะท่านผู้ชมคะเนื่องในวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะและวันนี้ทางรายการก็จะนำประเด็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าไม่สูบไม่เสี่ยงมาพูดคุยกันในรายการค่ะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณพัชรพันธ์ประจวบลาภนะคะเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเรื่องของบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้าตัวเลขเป็นอย่างไรบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่ามีทั้งตัวเลขที่ดีแล้วก็ตัวเลขที่ค่อนข้าง
ไม่ดีด้วยเหรอคะ
น่ากังวลนะครับ
น่ากังวลนะคะ
ตัวเลขที่ดีตัวแรกก็คือเรื่องของอัตราแนวโน้มการสูบบุหรี่มวนนะครับบุหรี่มวนนะครับผมก็จริงๆถ้าเราไปดูตัวเลขสัดส่วนของระดับโลกนะครับก็มีทิศทางที่จะลดลงนะครับ
ค่ะ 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 อ่า
ในประเทศไทยเองก็มีทิศทางที่ลดลงเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
หากเทียบกับประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็จะสามารถรักษาระดับการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ให้เพิ่มขึ้นไปกว่านี้ได้นะครับผม หมายความว่าจำนวนประชากรเพิ่มสูงขึ้นแต่จำนวนการสูบบุหรี่ของคนไทยเรายังเท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มกราฟไม่ได้วิ่งขึ้นไปตามจำนวนประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ดีเนื่องจากว่าเรามีกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรามีสสสเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามารณรงค์ให้ความรู้มีการขับเคลื่อนเรื่องของบ้านปลอดบุหรี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีโรงเรียนปลอดบุหรี่ใช่ไหมครับโรงงานปลอดบุหรี่มหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้ตัวเลขการสูบบุหรี่ของคนไทยเราเนี่ยไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นตามจำนวนประชากร
อืม
แต่ตัวเลขที่น่าเป็นกังวลมากๆนะครับก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยสำรวจไว้เมื่อปี 2564 นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ประชากรเรามีการสูบบุหรี่เนี่ยร่วมแสนคนนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับร่วมแสนกว่าคนนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขของเด็กและเยาวชนเนี่ยอยู่
อา
70,000 กว่าคนซึ่งถือว่าสูงมากนะครับคือถ้าเราไปดูตัวเลขบุหรี่มวนเนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นอยู่ 400,000 บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้
ค่ะ
78,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
นี่คือการสำรวจเมื่อปี 64 นะครับ
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยแนวโน้มการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กก็จะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสำนักงานสถิติแห่งชาติสำรวจใหม่รอบนี้ นะครับก็น่าจะอยู่ร่วมๆสัก 200,000 คนได้ละการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายนะครับหาซื้อง่ายเข้าถึงง่ายสูบแล้วไม่
ค่ะ
สูบแล้วคล่องคอ ถ้าเป็นบุหรี่มวนเนี่ยถ้าเป็นวัยคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าการสูบบุหรี่มวนแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากใช่ไหมครับเพราะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สำลักควันไอเจ็บคอแสบคอใช่ไหมครับแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันสูบง่ายกลิ่นหอม
อา แสดงว่าแค่ครั้งแรกก็สามารถที่จะติดได้เลยใช่ไหมคะ
ติดได้เลยติดได้เลยครับติดได้เลยติดได้เลยแล้ว
อ๋อ
ที่สำคัญที่สุดคือบุหรี่ไฟฟ้ามันสูบง่ายกว่าทั้งเรื่องของการพกพา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราเห็นเป็นแฟชั่นเลยใช่ไหมครับพกห้อยที่คอ เรานึกว่าน้องๆในสถานน้องๆไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยเอาบุหรี่ไฟฟ้าห้อยคอเลยนะ
ค่ะ
เอา pod ห้อยคอเลยเราก็นึกว่าปฏิบัติตามกฎกระทรวงสาธารณสุขนะห้อยเจลล้างมือไว้ล้างมือ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
<laughs> จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเป็น pod นะครับเอาไปห้อยคอแล้วก็พร้อมที่จะสูบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าควันมันไม่เหม็นพอมันไม่เหม็นเนี่ยผู้สูบก็จะเข้าใจว่ามันไม่กระทบกระเทือนกับคนที่อยู่รอบข้างนะครับผมก็แนวโน้มก็บุหรี่ไฟฟ้าสูงขึ้นเป็นตัวเลขที่น่ากังวลในขณะเดียวกันบุหรี่มวน
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้ลดลงจนเห็นได้ชัดแต่รักษาระดับไว้ไม่ให้เพิ่มไปกว่านี้ได้ครับ
ค่ะทีนี้ถ้ามองดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็น trend ของคนเมืองไหมคะบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
จริงๆเป็นความเข้าใจที่ถูกเลยเพราะว่า
อืม
หนึ่งเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายการที่จะไปวางจำหน่ายในตลาดหรือว่าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับจริงๆการที่แต่ณวันนี้ในตัวเมืองอย่างกรุงเทพมหานครเราไปเดินตามตลาดนั้นกลางคืนเราก็ยังเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะครับผม ก็เราก็พยายามจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการบังคับใช้กฎหมายนะครับแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงกว่านะครับผมแล้วก็แม้มีความพยายามจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการสูบมันถูกลงนะ
ค่ะ อื ม
pod 1หัวเนี่ย250 บาทสูบได้ 500-600 ครั้ง
อืม
1หัว 250 บาท
1 หัวค่ะ
สูบได้ 500-600 ปืดอะภาษาวัยรุ่น
ประมาณกี่วันได้คะ500-600 ครั้งนี่ก็แล้วแต่คนสูบใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่คนสูบเลยครับ ถ้าเกิดก็ผมถึงบอกว่ายิ่งสูบง่ายมันยิ่งสูบบ่อย
อา
คือการสูบบุหรี่มวนเนี่ยเราจะแม็กซิมัมเนี่ยค่าเฉลี่ยนะครับไม่ได้มีการสำรวจอย่างเป็นทางการนะครับแต่เราจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่การสูบบุหรี่ก็ประมาณ 2-3 มวนต่อวันทางการนี้คือสูบแบบมาตรฐานนะครับ
อืม
แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคุณอยากจะปื้ดเมื่อไหร่ก็ปื้ดได้อะ เพราะมันห้อยอยู่ที่คอมันไม่ต้องไปจุดไฟแช็กใช่ไหมครับมันไม่ต้องเดินไปหลบสูบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสูบง่ายกว่าก็มีโอกาสที่จะ
อ๋อ
สักวันหนึ่งเนี่ยสัก10ปื้ดได้นะครับสัก 10รอบได้หยิบขึ้นมาสูบเพราะมันสูบได้เรื่อยๆใช่
อา มันสูบได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะค่ะทีนี้ก็ ในมุมมองของผู้ที่ไม่ได้สูบบุหรี่แต่เราก็มองว่าเอ๊ะบางทีเราไปหาสินค้าบางอย่างไม่ว่าจะในตลาดออนไลน์อะไรก็ตามเนี่ยหาซื้อได้ง่ายนะคะทำไมในมุมมองของการป้องกันในเรื่องของผู้จัดจำหน่ายเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญหามากกว่าการที่เราจะป้องกันตัวเองไหมคะ
ครับ ครับ ครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันมี2ส่วนส่วนแรกก็คือเราก็อยากจะ วอนไปยังทางกระทรวงดิจิทัลเนาะซึ่งเป็น
ค่ะ
regulator เป็นผู้กำกับดูแลเรื่อง การขนส่งโลจิสติกพวกของพัสดุนะครับเพราะว่า
อืม
เรามีไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็มี มีผู้ให้บริการจำนวนอื่นๆด้วยนะครับเช่นสีส้มสีเหลืองผมไม่พูดยี่ห้อนะครับ
ค่ะ <laughs>
สีส้มสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ในฐานะกระทรวงดีเป็น regulator เนี่ยก็อยากจะให้มีการกำกับดูแลหรือออกมาตรการในการที่จะคัดกรองคือเราต้องยอมรับตรงๆว่า
อืม
สินค้าที่ถูกส่งผ่านไปรษณีย์เนี่ยมันไม่ได้เข้าเครื่องสแกนทุกกล่อง
อืม
นะครับ เนื่องจากว่า มันมีข้อจำกัดในเรื่องของอุปกรณ์นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกระทรวงดีไปสามารถที่จะไปขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการในการตั้งจุดสแกนสินค้าได้เนี่ยก็จะทำให้การส่งมันไม่ใช่แค่บุหรี่ไฟฟ้าเนาะมันหมายถึงรวมสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆด้วยก็จะทำได้ง่ายขึ้นทั้งอาวุธปืนใช่ไหม
อาวุธปืนอื
วัตถุระเบิดยาเสพติดนะครับผม
ม ค่ะ
ส่วนที่2ก็คือส่วนประชาชนนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางกองสุขศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ปีนี้เราได้เห็นกองได้ลุกขึ้นมา ทำเรื่องสุขบัญญัติในข้อที่5นะครับผมจริงๆต้องช่วยกันเพราะว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็น
ใช่ค่ะ
gateway เดี๋ยวผมเข้าใจว่าพี่กรณ์คงจะถามผมนะคือจะบอกว่ามันเป็น gate บุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็น gateway แรกที่จะนำไปสู่ ยาเสพติดชนิดอื่นๆเพราะฉะนั้นเราก็มีงานวิจัยแล้วก็งานสำรวจของ
ค่ะ
ABAC Poll เมื่อปี 2547 เนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเด็กที่สูบบุหรี่100
อืม
คนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะผันไปใช้ยาเสพติดอยู่ร่วมๆ20 คน นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อาจจะใช้ถาวรหรือว่าใช้ชั่วคราวอะไรเงี้ยแต่มันมีแน่นผมเชื่อว่าคนที่สูบบุหรี่เกือบทุกคนจะต้องมีแนวโน้มเคยใช้ยาเสพติดอื่นๆนะครับแต่ตอนนี้กัญชามันถูกกฎหมายแล้ว
ใช่ อืม
นะครับเมื่อก่อนอาจจะมีกัญชาใช่ไหมครับมีกระท่อมที่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยหรือมียาไอซ์ยาอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นวันแม้กระทั่งวันนี้ถ้าเราไปทำงานกับสถานพินิจนะครับ
<laughs> ค่ะ อา ค่ะ
เราก็จะพบว่าเด็กที่ถูกดำเนินคดีด้วยคดียาเสพติดเนี่ยก็มีต้นทางมาจาก บุหรี่หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นมันเราถึงเรียกว่ามันเป็น
อ๋อค่ะ
drug gateway เป็นประตูบานแรก
ประตูบานแรก
ใช่สู่ยาเสพติด
ค่ะ ในส่วนของกองสุขศึกษาก็ได้มีการรณรงค์ในเรื่องของวันสุขบัญญัติแห่งชาติซึ่งก็ตรงกับวันที่ 28 พฤษภาคมของทุกปีนะคะซึ่งในปีนี้เราก็รณรงค์ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าไม่สูบไม่เสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะเรามองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วก็
ครับ อืม
WHO ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นสถานการณ์ของทั่วโลกแล้วก็บุหรี่เนี่ยเป็นประตูอาจจะเป็นด่านแรกหรืออาจ
ครับ
จะมาอย่างอื่นๆอย่างเช่นการพนันหรืออะไรก็ตามแล้วก็มาสู่การสูบบุหรี่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเส้นทางที่นำไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นที่รุนแรงและอันตรายมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ ครับ ใช่ครับจริงๆท่านดูตัวเลขที่อเมริกาเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขามีหนึ่งรัฐนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอเมริกาเขาเสรีบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็คือมลรัฐบ้านเขาเนี่ยเทียบเท่าประเทศเราประเทศหนึ่งนะเขาจะมีการออกรัฐธรรมนูญเขาจะมีการออกกฎหมายของบ้านเขาเอง
ค่ะ อาของบ้านเขาเอง
ทีเนี้ยมีหนึ่งเมืองที่มีประกาศห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเพราะว่า
อื ม
รัฐเขาเนี่ย มีเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าติดกันงอมแงมเลยนะครับก็คือรัฐซานฟรานซิสโกนะครับก็เป็นรัฐแรกที่นำร่องเรื่องของห้ามจำหน่ายห้ามสูบ
ค่ะ อา อืม
บุหรี่ไฟฟ้านะครับ ในรัฐซานฟรานซิสโกเนี่ยเราพบหนึ่งเรื่องก็คือว่าเด็กเอายาเสพติดอื่นๆไปผสม
อืม
ในบุหรี่ไฟฟ้า คือผมไม่แน่ใจผมขออนุญาตนะครับต้องฝากให้เซ็นเซอร์นิดนึงนะครับมันเป็นของที่ผิดกฎหมายนะครับคืออย่างเช่นน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะหยดใช่ไหมครับผมแต่ว่า
ค่ะ
เด็กอเมริกาเขาก็หัวใสไงนะครับเขาก็เอา
อืม
THC ครับ คือมันเป็นสารสกัดจากกัญชาเนี่ยไปผสม
อืม
ด้วยนะครับมันก็ทำให้ทันทีเลยครับเขาโอเวอร์โดสทันทีเลยนะครับก็มีเคสเรื่องของการเสีย
อ๋อ แค่โดสเดียวหรืออะไรก็ตามแสดงว่าอาการนี่คือจะรุนแรงยิ่งกว่าอา
ครับ คือเขาผสมเยอะด้วยใช่แล้วก็กัญชากับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นมันก็ทำให้เกิดโอเวอร์โดสแล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตของเด็กรายนั้นทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงว่าแม้ในประเทศไทยจะยังไม่มีเรื่องของเคสที่เอา
อื ม อ๋อค่ะ
สารเสพติดอื่นๆไปผสมหรือมีแต่เรายังไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราน่ากังวลที่สุดก็คือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีรายแรกในประเทศไทยแล้วนะครับก็ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับเรื่องของปอดติดเชื้อนะครับซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีก็แถลงไปเป็นที่เรียบร้อยว่าเราพบผู้ป่วยรายแรกแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเมื่อมีเคสเกี่ยวกับโรคปอดในลักษณะนี้อีกเนี่ย
ยังไม่ <chuckles> อืม อืม
เราก็จะให้มีการขอความร่วมมือโรงพยาบาลทุกแห่งเลยนะครับ ทางรามาก็ทำหนังสือแจ้งไปยังทุกโรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับว่าให้ช่วยมีการซักประวัติย้อนหลังด้วยว่ามีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในไทยเราพบ
ค่ะ
ปอดติดเชื้อปอดชื้นด้วยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยรายแรกแล้วของประเทศไทย
อืมค่ะ ค่ะอย่างที่ท่านวิทยากรได้เล่าให้ฟังในต่างประเทศนะคะแต่ทีนี้ในตัวของบุหรี่ไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีอันตราย
ครับ
อันตราย มากพอสมควรใช่ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่านิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้ายุคปัจจุบันเป็นนิโคตินสังเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นการเติมแต่งสารต่างๆทำได้ง่ายกว่าในนิโคตินที่สกัดจาก ใบยาสูบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการใส่เมนทอลเข้าไปใช่ไหมครับการใส่ยาขยายหลอดลมเข้าไปเพื่อให้มันสูบง่ายขึ้นเย็นขึ้นนะครับการเติมแต่งสีรสชาติต่างๆเข้าไปนะครับแล้วก็มีกลีเซอรีนนะครับที่เป็นตัวสารทำละลายนะครับทำให้เกิดรสชาติต่างๆอย่างผมยกตัวอย่างเช่น
อืม ค่ะ
เกลือนี่เกลือกับพริกถามพิธีกรเกลือพริกนี่กินได้ไหมครับกินได้นะแต่ถ้าให้ไปเผาเขาแล้วดมเป็นไงฮะ
กินได้ค่ะ อ๋อไม่ไหวนะคะ <laughs>
นึกออกใช่ไหมฮะคือลักษณะเดียวกันสารที่เอามาปรุงแต่งในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
อา
มันถูกรองรับด้วยการบริโภคผ่านปาก
ค่ะ
แต่เมื่อเอาไป ทำให้เกิดการละลายแล้วเกิดการเป็นควันเป็นไอขึ้นมาแล้วไปสูดเข้าปอดเนี่ยมันคือคนละช่องทางกันถึงมันจะไหลไปรวมกันก็ตามอ่ะ
อืม
แต่มันคือไปที่ปอดหายใจคือไปที่ปอดทานคือเข้าไปที่กระเพาะอาหารเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เส้นทางมันคือคนละทางกันเพราะฉะนั้นมีความอันตรายอย่างยิ่งนะครับ
อา ค่ะ
การเอาสารเคมีปรุงแต่งต่างๆเข้าไปในช่องทางเดินหายใจมันอันตรายกับร่างกายและที่สำคัญที่สุดถ้าเราพูดกันวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นดูอยู่นะครับก็อยากจะบอกว่านิโคตินนี่แหละทำให้เกิดภาวะเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์มีปัญหานะครับอันนี้เราก็คุยกันแบบตรงๆนะครับว่าถ้าคุยกับวัยรุ่นไม่รู้จะคุยอะไรนะไปคุยเรื่องปอดเด็กก็คงไม่กลัว
<laughs> ค่ะ อืม ไม่กลัวค่ะ
แต่ถ้าเราคุยเรื่องระบบสืบพันธุ์เนี่ยเด็กๆก็จะกลัวนะเพราะว่าถือเป็นอวัยวะสำคัญใช่ไหมครับ
อืม <chuckles>
เรื่องของนิโคตินก็จะทำลายระบบสืบพันธุ์นะครับถ้าเป็นเพศชายเราก็จะพบปัญหาเรื่องของ
ระบบสืบพันธุ์
ตัวสเปิร์มนะครับ
อืม
ก็มีปัญหาเรื่องความไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นใครที่เป็นถ้าไปถามคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องมีภาวะบุตรยาก เราไปหาหมอเนี่ยสิ่งแรกที่หมอจะถามก่อนว่าคือคุณสูบบุหรี่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
คุณสูบบุหรี่ไหมอาค่ะ
มีภาวะปัญหาเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับ
อาค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องการเงิน
อาแน่นอนค่ะ
การเงินการคลังนะ <laughs> ยุคนี้เป็นยุคเศรษฐกิจที่ค่อนข้างมีปัญหาใช่ไหมครับมันฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดนะครับเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นหัวใจสำคัญการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถึงจะไม่ทำให้จนเลยทันทีนะครับแต่ว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช้เหตุงบประมาณกระเป๋าไม่ใช่งบประมาณของรัฐนะ
<laughs> อา ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าแทนที่250บาทจะซื้อ1พอร์ตนะ 250บาทนี้เรากิน
อา
เราไม่ได้โปรโมทนะฮะเรากินชาบูตีน้อยได้แล้วนะครับ <laughs> หนึ่งมื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช้เหตุครับผม
อาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมารณรงค์กันนะคะในส่วนของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งในมุมมองความคิดเห็นก็คิดว่ามันไม่ควรที่จะถูกกฎหมายใช่ไหมคะ
ครับ ครับจริงๆสุดท้ายเลยต้องบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เป็นสินค้าทางเลือกนะครับ
อืม
ไม่ได้เป็นสินค้าทางเลือกแล้วก็ ในคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติเนี่ยไม่
ค่ะ
เคยยอมรับนะครับว่าบุหรี่การสูบบุหรี่เป็นสิทธิส่วนบุคคล
อา
เพราะ
อืม
ต่อให้เป็นเรื่องของปากของคุณเนี่ยแต่เมื่อทุกครั้งที่คุณป่วยคุณไม่ได้ใช้เงินตัวเองจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ อืม
มันคือการใช้ภาษีของคนทั้งประเทศ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งอาจจะต้องมารับภาระตรงนี้ซึ่งก็
มาจ่าย ถูกต้องเพราะ ฉะนั้นการสูบบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่สิทธิส่วนบุคคลนะครับ
ไม่ได้เพียงพอ ค่ะ
มีหนำซ้ำบางในกรณีเราไปละเมิดสิทธิคนอื่นด้วยเช่นยิ่งบุหรี่ไฟฟ้าสูบง่ายเลย
อือฮึ
มันคิดจะสูบตรงไหนก็สูบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จึงเป็นสินค้าที่ไม่ควรผลักดันให้ถูกกฎหมาย
อา
เนื่องจากว่าลำพังไอ้ของเดิมที่เรามีกฎหมายควบคุมอยู่เนี่ยการบังคับใช้
อืมการก็ยัง
ก็ยังมีปัญหา
มีปัญหาค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาเติมมันเหมือนมีสินค้าใหม่เข้ามาเพิ่มการควบคุมก็จะยากขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ในมุมมองของ ทางท่านเลขามองว่าในส่วนของการป้องกันโดยเฉพาะนักสูบหน้าใหม่เนี่ยอยากจะมีแนวทางแล้วก็ฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านอย่างไรบ้างคะ
ครับช่วยกันนะครับก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเราลองนึกว่าวันใดวันหนึ่งลูกหลานเราติดบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาเราเองก็คงไม่สบายใจใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งเราผมเองทำข้อมูลมาเนี่ยบางครอบครัวที่พ่อแม่สูบบุหรี่แล้วลูกสูบบุหรี่พ่อแม่ก็ยังไม่โอเค
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าพ่อแม่ก็ผิดพลาดไปแล้วก็ไม่อยากให้ลูกผิดพลาดไปด้วยนะครับแต่ว่าการสูบบุหรี่ไม่ใช่เรื่องของการผิดพลาดนะก็แค่อยากจะฝากว่า
ค่ะ
ชีวิตมนุษย์ของเรามีครั้งเดียว เกิดได้ครั้งเดียวนะเก็บได้ครั้งเดียวเราไม่สามารถที่จะมีเงินแค่ไหนเราก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตหรือว่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้
<laughs> เกิดได้ครั้งเดียวค่ะอา อืม
มีสุขภาพดีเขาบอกว่ามีลาภดีที่สุดมี มีถูกหวยก็ไม่เท่ากับการมีสุขภาพที่ดีนะ
ค่ะ
ครับผมก็ฝากไว้ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องของบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็อยากจะฝากไว้นะคะเป็นพิษภัยร้ายแรงทั้งในส่วนของผู้สูบผู้เสพเองแล้วก็บุคคลรอบข้างแล้วก็ในเรื่องของประเทศชาติเองนะคะก็เป็นปัญหาที่จะต้องทำให้จะต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะเข้าไปในเรื่องของการป้องกันและก็การรักษาด้วยนะคะค่ะวันนี้ทางรายการ
ครับ
Exclusive Health Talk ต้องขอขอบพระคุณสำหรับท่านวิทยากรนะคะคุณพัชรพันธ์ประจวบลาภค่ะเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ